แล้วแต่ความชอบแล้วเนาะ สวัสดีทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ VOG Super เหมือน SpeedDriftersVOGsu นะครับ วันนี้กิจกรรมแจกรถฟรีมาด้วย เราจะมารีวิวในของรถฟรีกันนะฮะก่อนที่เราจะไปรีวิวรถฟรีนะครับ ใน skill ในของขับที skin ใหม่นั่นเองนะ Serial Future ในของรถขับที LYR นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ซื้อคันนี้มาแล้ว และอยากจะได้ skin ก็เปิดกันได้นะ แต่ในของคลิปนี้เราจะมาในของการรีวิวรถฟรีนั่นเองที่ทำกิจกรรมนะครับในของ คัพเอนะครับที่เราจะได้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับเข้าไปตรงที่กิจกรรมได้เลยนะครับ ก็จะโผล่มาในของหน้านี้และให้เราไปหาตรงกิจการรถเนาะจะเป็นของรถ คัพเอคันนี้นี่เองที่เขาทำการแจกให้เราก็คือ ทะลุผ่านความเร็วจักรวาลว้าว เวอร์เกินไปปะ มันมีระยะเวลาให้เรานะครับทำ quest แล้วก็รับในของรถคัพเอคันนี้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 77 วันเนาะที่วันที่ผมลงคลิปนี้ก็จะเหลือประมาณ76 วันนะ ก็ให้ทุกคนทำการรับรถได้เลยนะครับ ในของรถที่เขาทำการแจกนะครับสำหรับผมคือถือว่าเป็นรถที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งเนื่องจากว่ายังไม่ได้รีวิวแค่อัน skin skill ครับ ก็ ดู skill แล้วถือว่าดีใช้ได้เลย ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำการเลือกแล้วก็ ดู quest กันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างไปรับนะฮะมันจะมีเนาะให้เรากดนะครับไปรับนะก็ดูก่อน quest อันแรกนะครับเขาบอกว่าออนไลน์ 10 นาทีก็คือเข้าเกมเนี่ยเล่นเกมหรือว่าอยู่ในเกมเนี่ยภายใน 10 นาทีก็รับไปเลยนะครับ แล้วก็ อันที่ 2 ก็จะเป็นของภารกิจรายสัปดาห์ก็คือเข้าสู่ระบบครั้งแรกของรายสัปดาห์ก็ login นะฮะ1อาทิตย์เข้า1ครั้ง ในส่วนของ quest อันที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นในของการใช้ Galaxy Warblade นะครับ ถ้าเรียกชื่อผิดยังไงต้องขออภัยนะ ก็คือใช้ T-point ในการอัพรถคันนี้ เนื่องจากว่ามันมี T-point ของมันอยู่นะครับ เราก็ใช้ T-point ของมันทำการอัพรถนี้สักประมาณ 10,000 T-point เราก็จะทำ quest อันที่ 3 นี้ได้นะครับ ในของ quest อันนี้เนาะ ส่วน quest อันที่ 4 นะครับ ช่วง สุด อะไรช่วงสุดสัปดาห์เหรอ1วันเข้าเส้นชัย 1 ครั้ง ก็แสดงว่า1อาทิตย์อะเราเล่น ให้ได้ แบบว่าเล่นเล่นเกมให้เข้าเส้นชัยอ่ะเอออันนี้ง่ายๆอยู่แล้วตามทำ quest ตามปกติ ส่วนอันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในของ quest ที่ใช้ในของT-point นะครับ ในการอัพรถก็คือใช้ T-point เฉพาะของรถนะ T-point อื่นจะใช้ไม่ได้นะ มันจะมี T-point ของมันอยู่นะครับเนาะก็ให้เราใช้ T-point ของมันในการอัพรถนะครับ ก็20,000 T-point ก็จะทำ quest อันนี้ผ่านไป อันต่อไปก็เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ T-point นะครับ 2,000 เนาะก็ผ่านนะครับ และภารกิจต่อไปก็คือภารกิจรายสัปดาห์ ความคืบหน้านะครับรายสัปดาห์นะครับ200ก็คืออันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับทำ quest นะรายสัปดาห์ก็คืออันนี้เดี๋ยวผมอธิบายกันก่อนนะครับว่า quest รายสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างนะก็จะมีของ quest รายสัปดาห์200แต้มแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น ภารกิจรายสัปดาห์หรือว่า quest รายสัปดาห์นะครับ100แต้มตรงนี้ เดี๋ยวใครๆหลายๆคนเขาจะมีงงเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนว่า200แต้ม100แต้มเนี่ยคือตรงไหน เรามาดูก่อนก็คือ200แต้ม100แต้มเนี่ย คือเป็นภารกิจรายวันนั่นเองก็คือจะภารกิจที่เราทำเนี่ยเห็นไหมภารกิจรายวันเนี่ยพวกนี้แหละแค่เราทำการเก็บพวกนี้เฉยๆนะครับนะ เก็บภารกิจรายวันพวกนี้ไป1อาทิตย์เนี่ยเก็บให้ครบ200แค่นี้ก็ได้ละง่ายๆไม่ได้ยากนะครับถ้าใครที่ทำภารกิจรายสัปดาห์แล้วนะฮะก็อาจจะง่ายๆเนาะใครที่รู้แล้วนะครับในของภารกิจรายวันนะง่ายๆไม่ได้ยากเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็ มาดูในของ quest ตรงนี้นะครับก็คือนี่เลยเห็นไหมช่วยสุดสัปดาห์เข้าเส้นชัย1ครั้งอันนี้ก็เหมือนเดิมนะ1ครั้งนะครับก็คือเรียกไปเลย1วันเข้า1ครั้งวันที่2เข้าอีก2เข้า1ครั้งก็ครบแล้วนะครับ อันที่3ก็คือภารกิจรายวันอันนี้ก็ใช้ในของรถคันนี้เล่นนะครับก็จะผ่านไปนะครับ แล้วก็ภารกิจรายวันนะครับการแข่งขัน3ครั้งทุกสัปดาห์ก็คือเล่นเกม1อาทิตย์เนี่ยเราเล่นเกมยังไงได้ให้เล่นเกม3ครั้งเนี่ยภารกิจนี้ก็สำเร็จนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือภารกิจในการล็อกอินนะครับก็คือทำการเข้าสู่ระบบตัวเกมนี้ล็อกอินเช็คอิน3วันก็ได้แล้ว ภารกิจง่ายๆไม่ยากง่ายมากครับใครๆก็ทำได้นะ <coughs> พอเราทำภารกิจได้แล้วใช่ไหมเราก็ทำการกดรับเข้ามาได้เลยนะครับนี่กดรับเข้ามาแล้วเราก็ทำการกดตรงที่ทะลุจักรวาลนะมันจะใช้ทั้งหมด7อันนะครับเราก็ทำการกดเข้าไปเห็นไหมอันนี้ก็จะได้ T point มาแล้วเห็นปะง่ายๆครับไม่ได้ยากนะ อันนี้คือ T point ที่เราเอาไปอัพรถแล้วก็ quest มันจะสำเร็จนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะ ส่วนช่องนะครับก็จะมีทั้งหมดกี่ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8ช่องนะครับให้เราทำการเปิดให้ครบ8ช่องข้างล่างนี้นะนี่เห็นไหมที่ผมเปิดไปแล้ว1ช่องนะครับ เราทำการเปิดให้ครบนะครับแล้วก็ พอเปิดครบช่องนี้แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น ก็จะไปเปิด อันต่อไป อันนี้จะเป็นจานดาวเทียมใช่ไหมอันต่อไปก็น่าจะเป็นอะไรนะนี่ครับ นี่ ทะลุผ่านความเร็วจักรวาล1นะครับ พอผ่านแล้วเสร็จต่อไปก็จะ ไปตรงที่ทะลุ ผ่านความเร็วจักรวาล2อ่ะ แล้วก็อันต่อไปก็คือทะลุผ่านจักรวาล ความเร็วจักรวาล3นะครับก็คือไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบทั้งหมด1 2 3 4 4อันนี้เห็นไหมจักรวาลเนี้ย คือเปิดไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆนะเราก็จะได้รถด้วยนะครับนี่ แต่อันนี้เราก็ถ้าเราไม่อยากทำ quest นะเราอยากจะซื้อเราก็ซื้อได้แต่อันนี้จะใช้เพชรแล้วก็คูปองในการซื้อนะครับ ซื้อได้สูงสุดประมาณ14ครั้ง แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับให้แนะนำว่าให้ทำฟรีดีกว่าเพราะว่าเป็นรถฟรีเนาะ ให้ทำฟรีดีกว่านะครับ quest ก็ง่ายๆเพียงแค่นี้เลย พาทุกคนมาดูในของตัวรถ Galaxy Warblade นี้กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างอย่างแรกเรามาดูในของ skill กันก่อนเลยไป skill ของมันก็คือเมื่อนะครับเลื่อนความเร็วสูงสุดในโตครั้งที่1นะครับเพิ่มนะครับ 4.2 กิโลเมตรความแรงนะจะบวกมาเป็น 4.2 นะครับ และในของในตัว power บวกเป็น 8% อ่ะ ต่อไปความเร็วสูงสุดในของในโตครั้งที่ 2 กับ 3 จะเพิ่มขึ้น 4.6 กิโลเมตรและในตัว power 13% ต่อไปอีกนะครับความเร็วสูงสุดในโตครั้งที่ 4 5 6 นะครับจะเพิ่มเป็น 5 กิโลเมตรและในตัว power 18% อันนี้หลังจากที่ผมได้ลองไปเล่นแล้วนะที่ยังไม่ได้อัปเดตมาไม่ใช่ดิที่ยังไม่ได้ไปอัพโหลดนะครับแล้วก็เล่นแบบไม่อัพเลย ก็ลองเล่นมาแล้วนะครับ skill ของมัน เหมือน จะ มีมัน พูดได้ว่ายังไงล่ะเหมือนจะใช้ไม่ได้ตลอดทั้งสนามอ่ะ อันนี้จากความรู้สึกของผมนะแบบว่า skill ของมันจะใช้ไม่ได้ตลอดทั้งสนามนะฮะ ถือถ้ามันใช้ไม่ได้ตลอดทั้งสนามสำหรับผมก็ถือว่าเป็น skill ที่ ค่อนข้างจะ กากเลยนะ ไม่ดีเลยนะสำหรับผมนะถือว่าไม่ดีเลยถ้าเอามาทำการ อัพแล้วก็ทำการ test ให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ก็อย่างแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนทำการเปิดในของตัวชิปนี้ก่อนสำหรับใครที่หลายๆคนเขาถามมาว่าอัพรถอัพยังไงครับ ก็จะมีในของระบบนะครับตามนี้ก็คือให้เราทำการเปิดในของตัวชิปนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะมีระบบแนะนำให้เราอัพตามที่มันแนะนำได้เลยนะแค่นี้เองง่ายๆไม่ยากครับผมก็ได้ทำการเอา T-point ของรถคันนี้อัพแล้วนะก็คือมันจะมี T-point อยู่ตรงนี้นะ 8,000 เมื่อกี้ที่เราได้รับมาก็ถือว่าอัพไปแล้วตอนนี้เหลือแค่ศูนย์นะเดี๋ยวเราไปทำการรับภารกิจก่อนนะครับเนื่องจากว่าใช้ T-point อัพรถคันนี้ T-point ของมันนะอัพรถคันนี้นะครับแล้วก็ไปรับ quest ได้เลยนะครับถ้าเราทำการอัพแล้วเนาะเห็นไหมมันก็จะได้รับในของภารกิจมาเห็นไหมอันนี้ที่เราอัพไปนะครับเราก็สามารถเปิดได้เห็นปะอันนี้ก็คือง่ายๆครับ quest ไม่ได้ยากเลย quest ขอชี้แจงตรงนี้กันก่อนนะครับในของภารกิจนะครับก็เป็นภารกิจตรงนี้ช่วงสุดสัปดาห์1วันเข้าเส้นชัย1ครั้งแล้วก็ช่วงสุดสัปดาห์2วันเข้าเส้นชัย1ครั้ง อันนี้นะครับต้องขออธิบายทุกคนก่อนว่าภารกิจตรงนี้นะครับที่ผมอ่านให้ทุกคนดูนี้ก็คือเป็นภารกิจวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับสุดสัปดาห์นะครับ วันเสาร์เราเล่นเกมนะครับ เราเข้า วันเสาร์เราเล่นเกมอ่ะแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยสองวันนี้แนะนำนะแบบชัวร์ๆเลยนะครับอ่ะเพื่อความชัวร์เนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ให้เราทำการเล่นเกมนะครับรถไหนรถอะไรก็ได้นะครับ ให้เข้าเส้นชัยนะครับสองครั้งสองครั้งนะสองครั้งก็ให้เราทำไปเลยนะครับ วันเสาร์ก็เล่นวันอาทิตย์ก็เล่นนะภารกิจ 2 อันนี้ถึงจะผ่านนะครับเนาะโอเคนะครับ เข้าใจกันเนาะครับ ตัวเครื่องอัพไปทางด้านซ้ายขวาซ้ายขวาขวาเนาะเออขวาขวานะครับ ก็ตามนี้เลยละกันนะครับ มันจะมีระบบแนะนำอยู่ข้างล่างนี้นะครับนะแนะนำ battle แนะนำ racing นะก็อัพตามนี้เลยแนะนำ racing นะครับ ตัวเครื่องอัพไปทางด้านขวานะครับ แล้วก็ล้อมีแค่สายเดียว เชื้อเพลิงทางด้านซ้ายครับ ส่วนเทอร์โบมีแค่สายเดียว แล้วก็M Tank มีแค่สายเดียวนะครับ ตามนี้เลยเนาะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ อัพ เหมือนว่ามันจะไม่แรงเท่าไหร่นะ แค่ดูจากสายอัพรถนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ test ให้ทุกคนดู แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับ skill ด้วยนะครับว่าดีขนาดไหนหรือว่ามันไม่ดีกันแน่ถ้ามาทำการ test รถคันนี้กันเลยนะฮะทำไมหน้าผมดำอ่ะ test ด้วยความเร็วตามปกติก่อน อยู่ที่ 204ก็ถือว่าตามนี้ เดี๋ยวต่อไปนี้ผมขออธิบายเกี่ยวกับ skill นี้กันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกคือถ้าเราใช้ไนโตรอันแรกเราก็จะได้รับ skill รถ ก็คืออยู่ที่ 312.5 ความเร็วรถนะครับ 312.5 ใช้ไนโตรครั้งแรก skill ก็จะได้เลยนะครับ และต่อไปก็คือ CWW นะครับ ก็จะอยู่ที่ 309.3 เห็นปะความเร็วมันตกลงมาแล้วนะ แล้วต่อไปนะครับ ใช้ไนโตรครั้งที่ 3 CWW เห็นปะไนโตรก็จะตกมาแล้วนะฮะความแรงก็จะตกมาแล้วอยู่ที่ 308.3 เห็นปะมันไม่ได้เพิ่มนะความแรงอ่ะมันตกลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น CWW นะครับ skill ขึ้นนะครับ อยู่ที่ 313.3 ก็คือเราใช้ไนโตรประมาณครั้งที่ 3 หรือว่าครั้งที่4อ่ะ skill ก็จะขึ้นนะครับ แล้วพอมันขึ้นเสร็จปุ๊บนะครับ ครั้งต่อๆไปเราเล่นนะครับ รถก็เหมือนจะไม่ได้ skill แล้วนะ คือ skill เหมือนจะใช้ได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะ อันนี้ไม่รู้ว่ามัน bug หรือว่ายังไงนะครับสำหรับใครที่ มีข้อมูลยังไงก็คอมเมนต์กันได้ แต่เท่าที่ผมเล่นแล้วก็ test มานะ ก็คือ ถ้ามันเป็น skill แบบนี้จริงๆ แล้วมันไม่ได้ bug ถือว่ารถแม่งโคตรกากเลยฮะ CWW นะครับ อยู่ที่ 308.3 ครับ CWW นะครับ อยู่ที่ 308.3 นะ คือ skill มันจะไม่ติดแล้วเห็นปะ ทุกคนดูนะ skill มันจะไม่ติดแล้วอ่ะ นี่ ปะเราใช้ไนโตร skill มันจะไม่ติดละ แล้วความเร็วมันไม่ได้คงที่ด้วยนะ เนี่ย คือความเร็วก็อยู่แค่ 308.3 แล้วอ่ะ ความแรงมันไม่ได้คงที่แล้วนะทุกคนนะก็แสดงว่า ไอ้รถคันนี้ถ้ามันไม่ได้บั๊กนะฮะตามถ้ามันไม่ได้บั๊กแล้วก็ตามที่ผมเข้าใจนะก็คือ รถคันนี้ นะ โคตรกาเลยฮะพูดได้คำเดียวว่ากาโคตรโคตรเลย skill มัน bug หรือไม่ bug อะไรไม่รู้อ่ะคือมันถ้ามันเป็นแบบนี้มันไม่ได้ bug แล้วมันเป็นแบบนี้กามากเลยนะเขาบอกไว้ก่อนรถนี่โคตรกาละ อันนี้ต้องรอดูอีกทีนึงสำหรับใครที่มีข้อมูลก็บอกกันได้เดี๋ยวเราเอาไปทำการ เล่นให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ สนามแรกก็จะเป็น City 11เลยโอเคเหมาะกับการ test รถของเราพอดีเลยนะฮะ ก็ถือว่าน่าเล่นไหมมาดูกันเลยนะ พอพร้อมแล้วก็เริ่มเลยเมื่อกี้เราทำการ test skill อันนี้เราจะมาทำการเล่นแล้วรถคันนี้เล่นยากหรือเล่นง่ายการ drift การเลี้ยวโอเคไหมเก็บ nitro นี้ง่ายไหมอันนี้เรามาเล่นกันนะครับ ก็ drift เข้าไปได้เลยนะครับ จากความรู้สึกนะครับรถคันนี้ก็คือเป็นรถที่เบามากถ้าโดนสะกิดก็คือปลิวได้เลย แล้วก็การทำเทคนิคต่างๆสำหรับผมก็ถือว่าได้อยู่การเก็บไนโตรก็ไม่ได้เก็บง่ายเท่าไหร่นะครับอยู่ในระดับกลางๆนะ กึ่งกลางอ่ะการเก็บในตัว ก็มีความยากนิดๆนะครับก็ไม่ได้เก็บง่ายมากเท่าไหร่ และความแรง คือค่า speed อ่ะเรียกว่าต่ำมากคือมันไม่แรงเลย ค่า speed คือวิ่งจาก1ถึง300เนี่ยมันช้ามากครับ แล้ว skill เนี่ย ดู skill ครับ ไม่ขึ้นเลยหลังจากที่ skill รถคันนี้ขึ้นมาแล้ว2ครั้งนะครับ ก็ มันจะไม่ขึ้นเลยนะครับมันก็จะหมดไปเลยนะแล้วความเร็วมันก็จะไม่ได้คงที่ตอนที่ skill ขึ้นอ่ะคือ skill ครั้งสุดท้ายมันไม่ได้บอกว่า ถ้ามันขึ้นครั้งสุดท้ายแล้วความแรงมันจะอยู่คงที่ที่ skill ตรงนั้นตลอดไป คืออย่างเช่นว่า ใน skill รถอ่ะมันขึ้นมาปุ๊บมันจะวิ่งอยู่ที่ 313.3 ใช่ปะมันไม่ได้วิ่งไปนะทั้งสนามอ่ะ พอ skill ครั้งสุดท้ายมันขึ้นเสร็จปุ๊บ วิ่งอยู่ที่ 313.3 เสร็จปักแล้วในตัวอันต่อไปก็จะวิ่งอยู่ที่ 308.3 หรือว่าจุด6ประมาณนี้คือ เหมือนไม่มี skill แล้วอะทุกคนคิดดูดิว่าดีไหมแต่สำหรับผมคือเป็นรถที่ กามากเลย ความแรงตามปกติก็กาแล้วนะแล้วก็ skill ยังเป็นแบบนี้อีกสำหรับผมคือเป็นรถที่ ไม่น่าเล่นเลยครับกามาก กาสุดๆไปเลย แต่การเลี้ยวการ drift ต่างๆก็อยู่ในระดับที่พอใช้ได้ครับแต่การเก็บในตัวอาจจะมีความยากนิดนึงนะฮะ จากความรู้สึกของผมนะ เอาตัวไปฮะแหม super start นะดูเก็บในตัวกันว่ายากไหมยากนะฮะทุกคนคิดดูดิ คืออย่างแรกนะครับที่มันเก็บในตัวยากเพราะว่าค่า speed มันต่ำนะฮะความแรงไม่ถึงเก็บในตัวก็เลยยากนิดนึงนะครับปกติรถมันก็เก็บยากอยู่แล้วนะ แต่ไม่ได้ boost ยาวไหมอันนี้เรามาลองกันก่อนปึ๊บ เอ้ยโอ้โหล่วงเฉยชน นี่เทคนิคก็ถือว่าทำได้ติดค่อนข้างดีนะ เพราะว่ารถมันช้ามันก็เลยทำพวกเทคนิคติดค่อนข้างง่ายนะ WC WW โอ้ยเกือบไม่ข้ามปะโถย ตอนแรกผมคิดว่ารถคันนี้แม่งดีนะฮะโอ้โหหลังจากอ่าน skill คือแบบว่ามันดีอ่ะ คือคิดแบบว่า skill ของมันเนี่ยมันจะติดตลอดทั้งสนามทั้งเกม แต่ที่ไหนได้ครับมันติดแค่2ครั้งพอติดแค่2ครั้งเสร็จปุ๊บ skill มันก็จะหายไปเลยแล้วก็จะเป็นรถกากาไปเลยนะ อันนี้ถ้าที่ผมเข้าใจนะครับถ้ามันไม่ได้ bug นะฮะ พูดได้คำเดียวว่ารถแม่ง ไม่น่าเล่น กากกว่าครับบีอีกนะเขาบอกไว้ก่อน กากกว่าครับบีอีกนะฮะ โอเค ก็ที่1อยู่แล้วนะครับ ลุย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 เอาตัวไปครับไปเลย ไปเลยเดี๋ยวลองเล่นด่านนี้ดูนะด่านนี้เรียม boost ค่อนข้างเยอะจะลองดูว่า ไม่ได้ boost ของมันอะ จะยาวไหม โอ้เสียวเก็บไม่โตไม่เต็มชะมัดเลย เลี้ยม boost อ่ะไม่ได้ boost ของมันอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ก็ไม่ได้ยาวมากแล้วก็ไม่ได้สั้นมาก ไม่ได้ยาวมากไม่ได้สั้นมากครับก็ถือว่า พอรับได้เกี่ยวกับไม่ได้ boost ของมัน นะ แต่มันก็จะเลี้ยง boost ยากหน่อยนะสำหรับมือใหม่ ที่ ยังไม่ค่อยชินกับการเลี้ยงไม่ได้ boost ก็อาจจะเลี้ยงไม่ได้ boost ยากหน่อย เพราะมันก็ไม่ได้ยาวถึงขนาดเลี้ยง boost ง่ายนะ และมันก็ไม่ได้สั้นเกินไปก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ กึ่งกลางอ่ะ คือเกือบกลางแต่ว่ามันไม่ถึงอีกนิดนึงก็กลางอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะ ไม่ได้ boost ของรถคันนี้นะครับ ส่วนการเลี้ยวการดิสถือว่า เลี้ยวค่อนข้างยาก เพราะว่าค่าเทอมต่ำมากเลี้ยวค่อนข้างยาก การดิสก็อยู่ในระดับที่ พอรับได้ ตามนี้ ก็คง แล้วแต่ความชอบแล้วเนาะ สำหรับผมคือถือว่ามัน ไม่โอเค สรุปแล้วนะครับก็ตามที่ผมรีวิวและอธิบายให้ทุกคนดูที่ผมเล่นไปด้วยอธิบายไปด้วยนะครับสำหรับให้ดูคลิปจบแล้วก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะแล้วก็ทำการ test รีวิวแบบรายละเอียด ให้ทุกคนเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ถ้ามันไม่ได้ bug แล้วมันแก้ bug เสร็จนะฮะถือว่าเป็นรถที่ดีมากแต่ถ้า มัน bug หรือว่า skill มันไม่ได้ bug เอายังไงวะแป๊บหนึ่งกูงง
ขอโทษ โอเค ถ้ามันบั๊กนะครับ แล้วเขาแก้บั๊ก แล้วรถคันนี้ skill มันดี ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้บั๊กเลย แล้วรถคันนี้มันก็ เป็นรถที่กากมาก และไม่ควรที่จะเอาไปเล่นเลยด้วยซ้ำนะครับ กากสุดๆกากกว่าคาบีอีกนะ ต่อไปนะครับก็จะมีในของกิจกรรมในการแจกอั่งเปาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าใครที่ยังไม่ได้กดก็อย่าลืมมากดด้วยแล้วกันนะครับ กดซองจดหมายรับอั่งเปาต่างๆ ในของตัวเกมนี้ เนาะก็กดรับเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อไม่รู้ว่ามันได้อะไรนะ แต่ก็ลองกดไปก่อนนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะ ว่าได้อะไรเดี๋ยวรอดูว่ากิจกรรมนี้รีเมื่อไหร่ น่าจะได้ของเมื่อนั้นนะครับ และในวันนี้เราก็มาทำการรีวิวนะครับในของรถขับ A แจกฟรี Galaxy Warblade ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ใครที่มีความคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับผมเป็นรถที่กากมากครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มารับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดฝากด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย